ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับ เดี๋ยวเรามาปล่อยไม้สวยๆนะครับผมแบ่งปันให้นะครับ เอ่อ ไม้แม่พันธุ์นะครับผมนะครับ เป็นไม้ไม่มีชื่อนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเลือกดูนะครับผมเริ่มแต่ไซส์กลางๆนะครับผมนะครับ แต่ แต่หน้าไม้แบบนี้ผมเห็นเขาขายเป็นชายชนกันนะครับผมนะครับ เป็นชายชนนะ แต่ผมก็ว่าเขาก็เหมือนนะครับผมชายชนนะผมผมเป็นไม้เมล็ดนะครับ ลูกค้า นะครับ ไม้เมล็ดนะครับ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะครับล้นล้นแล้วครับผมนะ ไม้เมล็ดกระถางนี้ปล่อยอยู่ที่สามร้อยนะครับผม เอาสามร้อยครับผมสามร้อยถ้วนแต่เอาสักสามร้อยห้าสิบนะครับแบ่งปันให้นะครับสามร้อยนะครับผม ต่อมากระถางนี้ก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับก้านแข็งๆนะนะครับผมนะครับเป็นลูกของอ่า มณีลักษมีนะครับผมนะครับได้มานานแล้วนะครับผม อยู่ในกระถางแปดแล้วนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้นะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่ เอาไป สี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมนะครับ ดูนะฮะเอาไปเอาไปต่อยอดผสมกันนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะกระถางแปดนะครับผม นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ นะ ผมตั้งชื่อรอยเขาอยู่ว่าฉัตรทองนะครับผมนะครับ นะครับ แต่ก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับเอาไป ไปทำจำนวนต่อยอดกันนะครับผมกระถางนี้นะครับให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะครับผม ต่อมาเป็นไม้ที่สวนนะครับผมนะครับเป็นคิงคองสองนะครับผมนะครับคิงคองสองนะครับ นะครับ กระถางนี้นะครับผมนะครับไม้ด่างกระถางนี้นะฮะ ดูความสวยสดงดงามนะครับ นะฮะกระถางนี้ได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นะฮะคิงคองสองของผมนะครับนะฮะ ไม้กระถางแปดเอาไม่อยู่เลยนะลูกค้าคิงคองสองนะครับผมนะครับ ต่อมาไม้กระถางนี้นะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมวันนี้ผมปล่อยต้นแม่เลยนะครับผมแล้วก็ปล่อยต้นหน่อเขานะครับผมนะครับ ลูกค้าครับนะ เอ่อกระถางนี้นะครับให้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทกระถาง ถังสิบสองแล้วอะลูกค้านะครับกระถางสิบสองยังเอาไม่ค่อยอยู่เลยนะครับเอาไปประดับสวนของท่านนะครับผมนะฮะแล้วไปทำจำนวนแล้วฮะแบ่งปันให้ เอ่อพี่ป้านะอาหรือว่าลูกหลานนะครับผมนะครับใครที่ชอบบอนสีนะครับ ไม้ด่างเสถียรอย่างนี้นะ สุดยอดครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับหรือหน่อนะครับหน่อผมเอาแค่สี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมหน่อนะครับ หน่อของต้นนี้นะแยกออกมานานจัดแล้วนะลูกค้าแล้วคราวนี้มันมีอยู่ สองใบผมตัดไปใบหนึ่งนะครับผมใบเขา ใบเขาช้ำน้ำนะครับผมนะฮะโดนแดด โดนแดดละเอียนะครับผมนะครับ ต่อมากระถางนี้มีชื่อนะครับผมนะผมจำได้แล้วที่แรกผมคิดว่าเป็นไม้เมล็ดนะครับผม ไม้ไซส์กระถางแปดมันใหญ่จัดแล้วลูกค้าไม้พันดุนะครับผมวังน้ำทิพย์นะครับผมนะครับ ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับผมวังน้ำทิพย์ไซส์ใหญ่ๆนะครับผมไม้สาย dark นะครับผมวังน้ำทิพย์นะครับ ที่แรกจะขายเป็นลูกไม้ผมพ่อผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับ เอ่อได้มานานจัดแล้วนะครับผมนะฮะหัวเบลอเลยนะครับผมนะครับสี่ร้อยบาทนะครับวังน้ำทิพย์นะครับผม ต่อมาเป็นบอนใบหอกนะครับผมบอนใบหอกนะครับผมนะฮะสวยๆนะครับผมอยู่ในกระถางสิบนะลูกค้าอยู่ในกระถางสิบนะครับผมสิบหรือสิบ สิบสองนะครับผมนะฮะ นะไม้กระถางนี้นะครับให้อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมใบหอกสวยๆนะครับผมฟอร์มประกวดเลยนะครับผมใบหอกสวยๆนะครับ ต่อมาก็เป็น อ่ะ อันนี้ก็ ไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับผม สู สูยเตะไม้พ่อนะ อ่ะกระถางนี้นะครับผมนะครับ ไม้หัวใหญ่นะครับผมเก่าเก็บนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะแบ่งปันให้นะครับผมนะครับเป็นไม้ด่างใบกลมอ่ะ ก็ไม่กลมเท่าไหร่แล้วครับผมกะกลมนะครับผมนะฮะ คือได้มาในนามลูกสยามนฤมิตนะครับผมนะครับ แต่ก็ นะครับ คือออกกำมะหยี่เลยนะครับผมนะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับหัวใหญ่นะครับผมนะครับห้าร้อยบาทนะครับผม เดี๋ยวมาดู ฝั่งนี้หน่อยนะฮะ อ่ะ กระถางนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับผม ไม้เมล็ด ไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็นหลอดใหม่ล่าสุดนะครับผมเหลืองทองเลยนะครับ กระถางนี้นะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่ ผมไม่ได้ขายเขานานนะเขาก็ตัวเอ้ยเขาก็ใหญ่เติบเลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้ให้อยู่ที่เอ่อเอาไปสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับ นะฮะใหญ่มากแล้วครับ บัวกันหานะครับผมนะครับ บัวกันหา บัวกันหาไม้ ไม้เทพตัวเก่านะครับผมนะครับบัวกันหาไม้เทพตัวเก่านะครับ ให้ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับแบ่งนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ บัวกันหานะครับไม้กระถางแปดเอาไม่อยู่นะครับต้องกระถางสิบห้าครับผม ปล่อยมณีล้อมเพชร สักหน่อยนะครับ ครับมณีล้อมเพชรครับผม กระถางนี้นะครับครับผม มณีล้อมเพชรกระถางนี้นะครับได้สามร้อยห้าสิบนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะเป็นหน่อนะครับผมนะฮะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่ก็มณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับมณีล้อมเพชร กระถางนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับผม สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกลูกค้า สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อ้าวหักโอน กระถางนี้ก็กระถางหกนะครับผมนะครับ ไม้เลี้ยงฟอร์มใหม่ลูกค้านึกออกไหมครับไม้เลี้ยงฟอร์มใหม่นะครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับผมกระถางหกนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมกระถางหกนะฮะ อ่ะ นี่ก็สองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระถางหก อันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับผมนะครับไหนๆก็ปล่อยเลยนะครับ ครับกระถางนี้ให้สามร้อยห้าสิบนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นตัวหน้าเดิมนะครับผมนะครับด่างดีเหลือเกินนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับมานี่ล้อมเพชรนะครับ อ่ะ ครับ ลูกของหนุมานเผากรุงนะครับผมนะครับ ลูกของหนุมานเผากรุงเดี๋ยวให้ดูจัดๆนะครับผมนะครับ เขาก็ไม่แพ้ ไม่แพ้แม่อุ้มฝักเขานะครับผมนะครับแต่เขาเป็นใบหอกนะลูกค้านะครับ เอา เอาตาม ตามนี้เลยนะครับผมนะครับ ผมก็ได้มาในนาม ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับใบหอกนะครับหนุมานเผากรุงนะครับผมนะครับใครเอาไปประดับสวนนะครับผมนะครับปล่อยอยู่ที่ เอ่อเจ็ดร้อยบาทนะครับผมกระถางแปดนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับไม้เมล็ดใบหอกนะครับผมนะฮะ คือก็บอกแม่แล้วนะครับผมว่าเป็นลูกหนุมานเผากรุงลงกานะครับผมเผากรุงลงกานะครับผมนะครับ ดำเข้มนะครับผมนะฮะและป้ายแดงนะครับแล้วป้ายป้ายจัดๆเลยนะครับผมกระถางแปดนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับ ไม้เมล็ดหนุมานเผากรุงนะครับผมนะครับ อ่ะ กระถางนี้นะครับผมเดี๋ยวผม ผมปล่อย ปล่อยพระพระ พระครับผมพระสวยๆพันเก้านะครับผมพันเก้าวันนี้ไม่ขายนะครับผมพระใครจะ นิมนต์พระนะครับผมนะครับไปขึ้นบ้านใหม่นะครับผมขึ้นสวนใหม่นะครับผมนะครับพระธรรมซ้ำจังนะครับผมนะครับเป็นไม้ชื่อลอยนะครับผมนะครับมีต้นเดียวในโลกเอ้ยในในโลกเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับให้อยู่ที่พันสองร้อยบาทนะครับผมนะครับพระธรรมซัมจั๋งนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะดูเฮงเจีย ตามไปสมทบด้วยนะครับผมนะครับ เป็นชื่อลอยนะครับพระถามซัมจั๋งนะ ครับกิจนะครับผมนะครับ เอ่อเป็น ไม้ทรงใบหอกใบนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขามีชื่ออย่างได้มานานแล้วลูกค้านะครับผมนะฮะได้มานานแล้วนะครับผม เอ่อเอาไปสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมกระถางนี้นะฮะ เอาต้นไหนอีกนะ อ่ะ ถางนี้ ว่าจะตั้งแม่นะครับก็ทำจำนวนต่อ คิงคองนะครับผม นะครับ คิงคองนะครับคิงคองนะครับคิงคองที่สวนนะครับผมนะครับไม่ใช่กาค่าพริกนะครับถ้ากาค่าพริกก็ไซส์นี้ก็เป็นหมื่นนะครับผมนะครับแต่ก็แหมยังก็แฝดกันเลยนะคิงคองคิงคองนะที่สวนผมนะครับกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่หกร้อยบาทนะครับผมคิงคองนะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมคิงคองกระถางแปดนะครับผมหกร้อยบาทนะครับคิงคองนะฮะ น้องมีนามว่าคิงคองนะครับอ่ะ ไม้ ด่างสวยๆนะครับผมนะ คุณลูกค้าดูหลอดใหม่ๆนะครับผมเปิด มันมีด่างขาวมาด้วยนะลูกค้า ดูนะครับ โหมันสวยมากเลยนะครับ กระถางนี้นะครับกระถางนี้เอาไป เอาไปห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบนะครับผม กระถางนี้สมิงดำนะครับผมสมิงดำนะครับสมิงดำนะ สมิงดำเป็น ไม้ใหม่นะครับผมนะครับสมิงดำนะครับผมเป็นบอลที่มีหน้าแข้งนะฮะ สาย dark นะครับผมนะฮะเป็นบอลป้ายด้วยนะครับผมสมิงดำเอาไป ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมห้าร้อยห้าสิบสมิงดำนะฮะอยู่ในกระถางหกใหญ่ๆบึบๆเลยนะครับผมนะครับสมิงดำนะครับ เดี๋ยวมาตู้นี้สักหน่อยหนึ่งครับผมนะครับ คุณป้า สุดที่รักสศิธร จะแล้ว ส่งรูป ครับไม้กระถางนี้ยังสวยนะลูกค้า ครับผม ลูกค้าดูดูเนื้อใบนะครับผมนะครับ อันนี้หลอดใหม่ๆของเขานะครับ คือ ด่างจับๆเลยนะครับผมนะครับ ขายให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะครับผม นะครับ ไม้ด่างใบหอกเป็นหอกป้อมนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ เป็นใบหอกนะครับผมไม่ใช่กระบี่ในร้อยนะเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ เอ่อเรียนตามความเป็นจริงนะครับผมไม่ใช่กระบี่ในร้อยนะอย่าไปเข้าใจผิดนะครับผมคือ หน้าใหม่ๆอ่ะของไม้เมล็ดอ่ะโหบางทีนะเพลินนะครับผมเลี้ยงเพลินนะครับผมนะครับ เอ่อเราเราแบบ ไม่ได้เอาไม้มีชื่อเราเราจะสบายใจนะลูกค้านี่นี่ไม่รู้ความคิดใครความคิดมันนะผมมาเอฟไม้พักหลังมาผมไม่เอฟไม้มีชื่อสักเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าบางครั้ง ผมเอฟมา แปดพัน อย่างเงี้ยสมมุตินะครับผมนะครับ สองเดือนเอาแค่บางทีสิบกว่าวันเอง ไปเจออีกทีเหลือแค่หลักร้อยผมก็ นะทุกคนเหมือนกันหมดแหละครับความคิดนะครับผมอันนี้ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับได้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมกระถางนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นบอนใบหอกที่สีสันสวยเอามากๆเลยนะครับผมและทีมคันหลอดใหม่นี่เหลืองทองชัดเจนสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม อ่ะกระถางนี้เป็นบอน ขนนกนะครับผมนะครับบอนขนนก บอนขนนกนะครับผมนะครับ ขนนกโหดนะครับ เสือดำวิ่งครับผมนะครับบอนขนนกกระถางนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมยิ่งอยู่ยิ่งยิ่งเข้มนะครับผมนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทบอนขนนกนะครับผม ขนนกด่างนะครับผม โอ้โหและด่างแบบเสือดำวิ่งนะครับผม จริงๆเสือดำก็เป็นไม้อีกกระถางนึงที่ นะโหดเหลือเกินนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวมาดูขนนกขนนกขนนกอีกแบบนึงนะครับผมอันนี้เป็นสวนที่สวนนาคานะครับผมให้มานะฮะ ให้มาลองแบบทดลองเอาแบบ ทำจำนวนเป็นมีดแรกของเขานะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับ ก็แบ่งมานะครับผมดูนะครับ นะครับกระถางนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับบอนขนนกนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทโหยังสวยนะครับ แล้วกัด โอ้ด่างสวยเหลือเกินนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ไม้เหลืองนะครับผมอันนี้พระถามซัมจั๋งตัวเล็กนะครับผม นะครับไม่ใช่เฮงเจียนะครับผมนะครับ ไม้เหลืองนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับผมบอนใบหอกนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับผม ดูนะฮะดูสะดือนะครับผม เริ่มเปิดเริ่มใบใหม่ล่าสุดเนี่ยเริ่มเรียวยาวแล้วครับผม คือไม้เมล็ดนะครับผมเดี๋ยวค่อยๆดูความเปลี่ยนแปลงเขาเพลินครับผมนะครับ เอ่อ ไม้เมล็ดนะครับผมนะ อันนี้ก็ใบหอกนะครับผมนะครับ ใบหอก ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ผมก็จะเอาเงาตัวเองบังให้นะครับดูความสวยของเขานะครับ ครับกระถางนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทบอนใบหอกนะครับผมนะครับฝักเดียวกับพญาไอ้ฝักเดียวกับไอ้ฤาษีตาไฟนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับ ดูนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางหกนะครับผมเอาเหยียบเข้าไป เหยียบให้มันพัง ให้ได้ซื้อใหม่ ตัวหนีบครับผมตัวหนีบลูกค้าไม่มีอะไรครับ กระถางนี้เนี่ย กระถางนี้บอลกระถางนี้แบบด่างเป็นไม้ป้ายนะ เป็นบอลป้ายนะครับป้ายเริ่มเข้าเริ่มเข้าแล้วครับผมกำลังเริ่มเก่งนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม้กระถางนี้นะสามร้อยห้าสิบบาทนะคือถ้าเกิดใครดูไม่ชัดนะครับ ทักมานะครับผมเฮ้ยขอดูชัดๆถ่ายภาพนิ่งๆให้สวยๆทักมาเลยนะครับไม่ไม่ซื้อไม่ว่าอะไรนะครับผมไม่ไม่ไม่ซีเรียสเลยนะครับพ่อค้ายินดีนะครับผมอยากให้เห็นนะฮะบางทีผมไลฟ์ตอนแบบแดดเปรี้ยงๆนะครับนะฮะ